มาครับผมจะเล่าให้ฟังตอบคำถามนี้นะครับว่า Venum ที่ไทยกับ Venum ที่ UFC เนี่ยเป็นอันเดียวกันไหม ผมจะขอปูพื้นไปก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Venum เนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ UFC เนี่ยต่อจาก Reebok เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ขอปูพื้นก่อนนะครับว่า UFC เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนักสู้จะใส่อะไรมาก็ได้นะครับ คือไปเอาเสื้อเอาแบรนด์อะไรมาใส่ก็ได้ครับ แล้วก็หาสปอนเซอร์มาติดตามเสื้อตามกางเกงตามธงเองที่เราเวลาเราเห็นนักสู้เดินขึ้นเวทีครับ ฉะนั้นนักสู้ที่ดังๆก็จะมีสปอนเซอร์เยอะหน่อยครับ นักสู้ที่ไม่ค่อยดังก็อาจจะสปอนเซอร์น้อยหน่อยครับ นักสู้บางคนเนี่ยที่ดังๆเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยเงินที่สปอนเซอร์จ่ายให้ตัวนักสู้เนี่ยอาจจะมากกว่าค่าตัวที่ตัวเขาได้อีกนะครับ แต่หลังจากแต่หลังจากที่ Reebok เนี่ยเข้ามาสปอนเซอร์ให้ UFC จนถึง Venum เนี่ยทำให้นักสู้เนี่ยจำเป็นจะต้องใส่แบรนด์ของสปอนเซอร์ครับที่มาทำสัญญากับ UFC ผมขอตอบคำถามนี้เลยนะครับว่า Venum เนี่ยที่ไทยกับ Venum ที่ UFC เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวกันครับ แต่ Venum ที่ไทยเนี่ยไม่ได้มีที่เดียวนะครับไอ้ Venum Training Fight Camp เนี่ยคือมีทั่วโลกครับที่ผมเห็นๆเลยนะครับก็คือเอ่อ Venum ที่ลาสเวกัสครับแล้วก็ Venum ที่ฝรั่งเศสครับผมขอเพิ่มขยายประเด็นนี้ต่อไปเลยแล้วกันนะครับว่าเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าสัญญาที่ UFC ทำกับ Venum เนี่ยไม่ตัดเงินที่นักสู้จะได้เงินค่าสปอนเซอร์ไปนะครับคือหมายถึงว่านักสู้เนี่ยจะต้องใส่แบรนด์ Venum ขึ้นชกครับฉะนั้นจะใส่แบรนด์อื่นที่ติดสปอนเซอร์หรืออะไรขึ้นชกไม่ได้ครับก็คือให้ใส่ได้แต่ Venum แต่ Venum เนี่ยก็ชดเชยในส่วนนี้ให้ครับคือเป็นเงินที่ค่าใส่เสื้อในการขึ้นชกในช่วง Fight Week ครับถ้าช่วง Fight Week เนี่ยนักสู้ใส่แบรนด์อื่นเนี่ยแล้วทาง UFC มีการถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไรลงโปรโมทในสื่อช่องทางของ UFC เนี่ย UFC จะเซ็นเซอร์ทั้งหมดครับแต่ช่องทางสื่อโซเชียลของนักสู้เนี่ยทาง UFC ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับสามารถใส่ได้ฉะนั้นแล้วนักสู้ก็ไปใส่แบรนด์ของตัวเองหรือใส่แบรนด์ของสปอนเซอร์ผ่านช่องทางโซเชียลของนักสู้นั้นๆได้ครับโบนัสค่าใส่เสื้อของแบรนด์เนี่ยในส่วนนี้เขาจะเรียกว่า Fight Week Incentive Pay ครับเป็นโบนัสให้กับนักสู้ครับมูลค่าจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนไฟท์ที่ชกใน UFC ครับสมมุติว่าถ้า หนึ่งถึงสาม ไฟท์เนี่ยก็เหมือนพวกเพิ่งเดบิวต์อะไรแบบนี้ครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เหรียญครับแต่ถ้าเป็นนักสู้ระดับแชมป์เนี่ยก็อาจจะมากถึง สี่หมื่นสองพัน เหรียญเลยครับอันนี้คือใส่เสื้ออย่างเดียวนะครับคือใส่เสื้อเดินขึ้นชกอะไรแบบนี้ครับสรุปนะครับ Venum ที่ไทยกับ Venum ของ UFC เนี่ยเป็นอันเดียวกันครับ